ขาดถุงทองกับข้าวปุ้นนะคะ ยังไม่มากิน แล้วก็ทองดำขาดอีกสามตัวนะคะ ที่ยังไม่มากิน มีพี่ทองดำ ข้าวปุ้น แล้วก็ถุงทอง ดูดู ไอ้สาวอ้อน นางเฉยไม่ยอมกิน เดี๋ยวกินข้าวเย็นอ้อน อ้อนมันไม่กินแล้วอ้อนเอ้ยกินสิลูก เดี๋ยวเย็นเขากินข้าว อ๋อ ไอ้สาวอ้อนมันชอบกินข้าว พี่ภาค อาหารเม็ดไม่ค่อยยอมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คุณเธอชอบกินข้าว สาวอ้อนชอบกินข้าว อ่าเขาต้มไปไหนต้ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า